นะคะ ประเด็นจะไปคมชัดลึกอะไรเนี่ย นอกจากไปคมชัดลึกแล้วก็ยังจะไปโหนกระแสกูจะบ้าตายรายวัน เอาจังซี่สา ออกไปเถอะค่ะ <laughs> กูเห็นขอเยอะแล้ว ออกไปตั้งวงให้มันเถอะค่ะ ไปตั้งวงให้มัน เพราะว่าไหนๆก็พ่อฮักแม่ฮักรวยแล้วก็ไปตั้งวงให้เงิบเถอะค่ะ ฮะ เอาจังซี่สามันปัญหาเยอะ ขอมาตลอด แต่ผลงานไม่มีคำว่าไปคมชัดลึกอะต่อให้คุณมีผลงานเพลง ถ้าเพลงของคุณไม่ได้ติดชาร์ตก็ยังไปไม่ได้ค่ะ อันนี้เพลงก็ยังไม่มี อย่าว่าแต่ติดชาร์ตเลย ไปเอาเพลงให้รอดก่อน ไม่มีใครอยากโหวตให้หรอกค่ะหัวแฟนฟางไหหอยหายหงอนไม่มีใครโหวตหรอกค่ะทำไมพวกนี้มันจึงไม่ยอมรับอะไร งง คือดูแล้วมันเลอะเทอะเละเทะนะคะ ตัดปัญหาไปเลย ออกไปเถอะค่ะ <laughs> ออกไปไหนก็แล้วแต่เลย เออ เหมือนประเด็นว่าไปขอบคุณน้าชอน้าชอเป็นคนปั้นให้ดังโด่งดัง เป็นไปได้ เป็นไปได้ เพราะว่าแสดงว่าเบื้องหลังการส่งอีเงิบเข้ามานี่ น่าจะเป็นน้าชอ ถ้ามันขอบคุณแบบเนี้ย เพราะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยว่าเบื้องหลังของการสนับสนุนส่งอีเงิบเข้ามาน่าจะเป็นน้าชอ ถ้ามันไปขอบคุณแบบนี้นะอันนี้เราวิเคราะห์ตามสิ่งที่เขาทำไง วิเคราะห์ตามไทม์ไลน์ที่เขาไปขอบคุณน่ะ หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า แต่มันก็วิเคราะห์ได้นะคะ แล้วก็ คือทีนี้มันน่ะพูดไม่เขาเรียกว่าพูดถูกครึ่งเดียวถ้ามันไปขอบคุณน้าชอน้าชออาจจะส่งมันเข้ามาวงสาวน้อย อันนั้นมันต้องใช้คำว่า ชี้ทางให้มันเดิน คือส่งมันเข้าไปในจุดที่มีโอกาสส่งมันไปเพราะมองเห็นโอกาสมองเห็นแสงน่ะนะก็คือน้าชออาจจะเป็นคนที่ส่งมันเข้าไปเพื่อให้มีแสง เพื่อให้มีโอกาสได้เป็นศิลปินแบบเนี้ยทีนี้เมื่อส่งเข้าไปแล้วนะคะน้าชอก็คือคนที่ส่งเข้ามาสมมุตินะ ตามที่เขาขอบคุณไป แล้วก็ ส่วนคนที่สนับสนุนลงทุนก็คือบอสโจ การที่มันไปขอบคุณแบบนั้นนะมันขอบคุณถูกครึ่งหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด ส่งเข้ามาแล้วถ้าบอสโจไม่สนับสนุนไม่ลงทุนก็ไปไม่ได้ค่ะ อีเงิบไม่มีทางมีแสงในวันนี้ มีแสงก็สเปะสปะแสงก็ขอทาน ทำผิดทำพลาดซ้ำๆซากๆสร้างความปั่นป่วนมีแต่ความขัดแย้ง เรียกร้อง สเปะสปะ จากนักร้อง กลายเป็นขอทานทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันยากไรก็ออกไปซะค่ะพามันออกไปเถอะ เออ พามันออกแล้วก็ไปตั้งค่ายให้มันใหม่ เออ เอาค่ายของมันไปเลยค่ายส่วนตัวไปเลยทีนี้ ไม่ต้องห่วงว่าใครจะไม่ส่งมึงก็ส่งเสนอไปเลยพบไปเป็นค่ายของตัวเองแล้ว อาจจะเป็นค่ายซอยยิกยิกหรือตระกูลซอยแบบนี้ค่ะ เขาท่าอยู่นะ ค่ายซอยยิกยิกไปทำให้มันจัก แล้วก็ส่งเข้าไปประกวดทีเนี้ย ส่วนว่าคมชัดลึกเขาจะเอาไม่เอาก็อีกทีหนึ่ง อย่างน้อยก็เป็นนักร้องในค่ายคนเดียว ไม่ส่งมันก็ไม่รู้จะส่งใคร <laughs> เออ เด้อ ออกไปเถอะค่ะ อย่ามาสร้างปัญหาเลยกูรำคาญแล้ว เดี๋ยวเรื่องนั้นมีแต่เรื่องตาโหลดไม่จบไม่สิ้น อีเงิบมีแต่ปัญหา ไปแซะไม่แซะมาแซะไป เออ มันไม่ได้ผลเว้ยแซะมาก็มีคนด่ากลับ ทีนี้บุกไปรายการโหนกระแส เออทำไมไม่เอาเงิบมาออกรายการเขาก็งงอีกอีเงิบคือใคร เออ ยังไม่พอ บุกไปรายการไอ้คมชัดลึกอีก ไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้โห ไม่เคยพบเคยเห็นคนแบบนี้ก็มีในโลก มันเป็นความ จะบอกว่าอะไรดี อธิบายไม่ถูก ไม่รู้จะใช้คำไหน คืออยากดังจนตัวสั่น อยากมีแสงจนตัวสั่น แต่จนปัญญา ไม่มีศักยภาพ ไม่มีความสามารถ ที่โดดเด่น ที่คนนิยม คนเขาไม่ได้อยากดูสิ่งที่อีเงิบทำนะ แม้กระทั่งถ้าเขาให้ความสนใจ ป่านนี้มันได้ไปเป็นรีวิวสินค้าหรือไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว ทั้งที่ดากมันก็ดำมาตั้งนานแล้ว จักแร้มันก็ดำ เขายังไม่กล้าเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะปัญหาเยอะ เขากลัวมันจะไป กลัวสินค้าจะขายไม่ออก มีกระแส แต่ต้องดูพฤติกรรมอีก ไม่ใช่ว่ามีกระแสแล้วจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้ เขาก็มีสมองนะจ๊ะ คนที่ลงทุนน่ะ ไม่ใช่ว่า โอ๊ยฉันมีกระแสแล้ว ฉันจะได้เป็นดาราแล้ว ฉันจะต้องดังแล้ว มันดังแบบไหนล่ะ การที่ถ้าเกิด สินค้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย จะเอาคนหนึ่งไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือไปเป็น โฆษณาสินค้าให้เขาคมชัดลึกอวอร์ดก็เหมือนกัน ทำไมจึงมีการโปรโมทเขาทำไมจึงมีการแข่งขันโหวตโน่นนี่นั่นเขาก็โปรโมทค่ะ คมชัดลึกเปรียบเสมือนค่ายอะไรวะจะเป็นค่ายเพลงก็ได้ ตัดสินเขาเรียกว่าตัดสินของคำว่าศิลปิน ซึ่งเขาจะเป็น ค่ายหรือเป็นองค์กรใหญ่ที่จะตัดสินว่า จะมาจัดคำว่าที่สุด ที่สุดของ คมชัดลึกอวอร์ดเพราะมันคือรางวัลเกียรติยศ เมื่อใครก็ตามที่ผ่านรางวัลเกียรติยศคมชัดลึกอวอร์ด ค่าตัวหลักแสนค่ะ ถ้าได้รับการการันตีจากคมชัดลึกนะ แม่จะบอกให้รู้เลยทีนี้ เพราะฉะนั้น คมชัดลึก เขาก็คือสร้างคนที่มีคุณภาพ ถ้าคุณภาพมันไม่ชัดเจนเขาจะสร้างได้ยังไง มันต้องสร้างแบบว่า เดี๋ยว มันสวดมนต์กันแล้วกู เสียงดัง มันต้องสร้างมาตรฐาน สร้างความ กระแส สร้างกระแสที่บวก เพราะว่า รายการทุกรายการน่ะในทีวีเนี่ย เขาก็มีสปอนเซอร์ ทุกรายการมีสปอนเซอร์หมด ในเมื่อ เขา มีสปอนเซอร์เขาก็ต้องการ ให้ผลิตภัณฑ์นั้นๆขายได้ แต่ถ้าเอาคนที่กะเลกะลาด <laughs> คนที่มีกระแสลบไป แต่มันไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะมันไม่มีผลงาน ไอเรื่องไปไปยาก ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความนิยม หรือกระแสบวกนะคะ เขาจะไม่เอาคนที่มีความขัดแย้งไปเป็นพรีเซนเตอร์หรอกค่ะ เพราะว่ามีความขัดแย้งไม่เท่าไหร่ มันต้องดูด้วยว่าขัดแย้งแบบไหน แต่อีเงิบมันเคยยกเท้าใส่ FC แล้วมันก็เคยด่า FC มันบ่ย่านไผ แบบนี้มีแต่ดับกับดับคือเกิดยาก ถ้าไปเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็แล้วแต่ ดับค่ะ ขายไม่ได้ ไม่มีใครกล้าเสี่ยงตายเอามันไป เพราะฉะนั้นมันมีทางเดียว ถ้าพ่อฮักแม่ฮักมันรวยจริง ต้องไปตั้งค่าย ไปเปิดเป็นค่ายเพลงหรือตั้งวงหมอลำขึ้นมา และให้มันเป็นเบอร์หนึ่ง ทีนี้ก็เอามันส่งไปเลยส่งไปไหนก็แล้วแต่ แต่ทีนี้ใครจะเอาด้วยไหม ลักษณะอาการเดียวกันกับอีหากทางสุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเพราะมี FC แบบนี้ FC กะเลกะลาด FC กลุ่มนี้ไปที่ไหนดับที่นั่น แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่ตัวบุคคลด้วยว่า คุณจะยอมรับ FC แบบนี้หรือ มันมีทางเลือกตั้งมากมาย มันไม่เลือกไง มันไปเอา FC แบบนั้น วิธีที่จะปฏิเสธมันก็มีเยอะแยะ แต่นั่นแหละ เขาคงชอบแบบนั้น อีเงิบชอบ FC แบบนั้น เออชอบพาให้ FC ผ้าลงทงลงทา ให้ไปทั่วทีปทั่วแดน อาทิเช่น ไปโผล่ช่องนู้นช่องนี้ไปโปรโมทนะว่าเก่งมากเก่ง ไปช่องนู้นบอกว่าเก่ง พอหลังจากนั้นก็ไม่มีใครสนใจ เอาใหม่ไปด่าผู้บริหารทีเนี้ยทำไมเขาอยู่ในวงเป็นปีแล้วทำไมจึงไม่สนับสนุนเขาดูดูมันพูด ถ้าว่า FC รุ่นแรกเขาจะเห็นว่าอีเงิบมันมีการสนับสนุนมาตลอด เขาผลักดันมาตลอด แต่มันไม่รอด เสียงมันไม่ผ่าน ตลาดไม่ต้องการ เขาก็อยากปล่อยนะ เพลงอยากอัดให้อยากทำซิงเกิลให้ แต่การพัฒนามันไม่มี มันโซแววจะขาดทุนอยู่ร่ำไร มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ประเด็นว่าลูกฉันทำไมไม่ได้ไปคมชัดลึก มึงพามันออกไปเถอะค่ะ ถ้าปัญหาเยอะนะก็ออกไปค่ะ ไปตั้งวงเองนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ